แกมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เห็นอยู่บ้านมาตั้ง3 อาทิตย์แล้ว ที่ฝึกงานเขาคงไม่ให้แกลาหยุดนานขนาดนี้หรอกมั้ง
ปิงลาออกแล้วครับแม่ คือปิงคิดว่าปิงจะ drop เทอมนี้นะครับ ส่วนเรื่องค่าเทอมแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ปิงพอจะมีเงินเก็บอยู่บ้าง
นี่ เขารู้กันหมดแล้วใช่ไหม ว่าแกเป็นสัตว์ประหลาด
คำก็สัตว์ประหลาด สองคำก็สัตว์ประหลาด ถ้าไอ้สัตว์ประหลาดที่แม่เรียกอยู่อะ มันก็ลูกแม่นะ ปิงขอถามแม่ตรงๆสักครั้งนะครับ ตั้งแต่ปิงเกิดมา แม่เคยรักปิงบ้างไหม งั้นปิงก็เข้าใจถูกมาตลอด ว่าที่ผ่านมา แม่ไม่เคยเห็นปิงเป็นลูกเลย
แต่ฉันเลือกได้ไหม ฉันเลือกไม่ได้ ฉันเองก็ทรมานทุกครั้งที่นึกได้ว่าลูกฉันมันไม่ใช่คน
แล้วปิงล่ะครับแม่ ปิงเลือกได้ไหม ปิงเลือกไม่ได้ แล้วถ้าแม่จะเกลียดปิงขนาดเนี้ย ทำไมไม่ฆ่าปิงให้ตายไปเลยล่ะ วันที่ 14 พฤษภาคม 61 วันนี้เหมือนแม่จะมีอารมณ์ดีเป็นพิเศษ คงเป็นเพราะว่ามีหนังที่แม่ชอบมาฉายในทีวีแน่ๆ ได้เห็นแม่ยิ้มครั้งแรกในรอบหลายปี มีความสุขจัง วันที่ 29 มิถุนายน 63 ติดมหาลัยแล้วเว้ย ตื่นเต้นจัง พี่ทุพงษ์ จะบอกแม่ยังไงดีนะ แม่จะดีใจใช่ไหม ถ้าแม่ดีใจ จะเผลอกอดปิงบ้างไหมนะ วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 67 หากขอพรได้สักข้อ อยากนั่งกินข้าวกับแม่แบบมีความสุขสักครั้งจัง